ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนประเทศ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ลาวเราอยู่ที่เวียงจันทร์ตอนนี้เราอยู่เวียงจันทร์ แล้วที่ผมไปเดินทางในลาวมานะผมก็เราเจอเครื่องดื่มหลายอย่างผมก็เลยอยากเอามา test เบียร์ลาวนะครับที่ผม เจอที่ลาวมาอันดับแรกเราเจออันไหนก่อนครับพี่อ้น อันนี้
ตัวนี้ก่อนเลยครับ อะไรเบียร์ลาวโอ้
เบียร์ลาวโก นี่เบียร์ลาวโกอ่ะเปิดเลยครับลองดูว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นเบียร์โกนะครับที่ผมเจอมาลิ้นนี่ครับลิ้นเลยครับ
ยังชิมอ่ะ
เบียร์โกอ๋อลองดู ชิมก่อนนะชิม
ชิมน้อยจัง
ชิมหน่อยทีละนิดเชื่อผมเลย ชิมนี่เบียร์โกครับสีก็จะออกทองๆหน่อย ลองดูเป็นไงบ้าง นุ่มจัง เนาะ
เปรี้ยวหน่อยนะ
ออกเปรี้ยวๆแต่ว่านุ่มครับถ้าใครชอบแบบนุ่มๆนี่ต่อไปครับเป็น เบียร์ประจำ ลาวอีกประเภทหนึ่งเบียร์หลวงพระบางเจอที่หลวงพระบางเท่านั้นแม่จัดไป เบียร์หลวงพระบางครับ
ขายเฉพาะที่หลวงพระบางนะครับเนี่ย
ใช่ที่หลวงพระบางแต่นี่อยู่เวียงจันทร์ตอนนี้เราอยู่เวียงจันทร์กัน
ไทยไม่มีเหรอ
หลวงพระบางครับจัดไปจึ๊บ
ไม่มีครับที่ไทยไม่มีครับไทยไม่ได้นำเข้าครับ
ที่ไทยไม่มีครับที่ไทยไม่มีราคา สีก็จะอ่อนกว่าเมื่อกี้เนาะ นี่หลวงพระบาง โอ้ เข้มกว่าเมื่อกี้เนาะ มันออกซ่าๆกว่าหน่อยนึงเนาะ ถ้าใครชอบ
นี่ซ่ากว่านี่ซ่ากว่า
ซ่าๆนี่ต้อง นี่เลยครับหลวงพระบางเบียร์จัดไป ต่อไปครับพี่อ้นลุยต่อเลยครับเรา
ครับตัวต่อไปคือ
อันนี้คือ เบียร์ลาว
เบียร์ลาว IPA
IPA จัดไปครับ IPA อันนี้ IPA ย่อมาจากอะไรไม่รู้แต่เขาบอกว่า Limited Edition มันเป็น Limited Edition กินครับ Limited Edition ครับ ชิมก่อนชิมก่อนนะ สีก็ เข้มกว่าเมื่อกี้นิดนึง
อืม
นะจัดไป ลองชิมดูครับ
ชิม
อืม
อืม
ไม่ได้หอมมาก
อันนี้หอม ต้องบอกเดียวว่าหอม หอมหอมครับ IPA หายแล้วครับขวดหายแล้ว IPA
เอาชิวเหรอ ชิวเลย
ต่อไปครับ พี่อ้นต่อไปครับ ที่เราจะชิมกันนั่นก็คือเบียร์
ไว้เบียร์ครับ
White beer White beer อันนี้เขียนบอกว่านุ่มนวลนะลองดูครับนุ่มนวลจะเป็นยังไง จัดไป White ครับ white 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 โอ้ white สีนุ่มๆเพียวๆ White
สีออกนวลๆเนาะอันเนี้ย
นวลๆจัดไป ชิม โอ้ยนุ่มจริงอะเขาบอกว่านุ่มนวลเนาะเขาบอกว่านุ่มนวลจริงๆอย่างที่เขาบอกเลย รสชาตินุ่มๆเพียวๆต่อไปครับ เบียร์ dark เบียร์ลาว dark อันนี้เขาบอกว่า หนักแน่นอ่านว่าหนักแน่นจัดไปครับเปิดเลยพี่อ้น เป็นไงหนักแน่น ดูความหนักแน่น จัดไปครับหนักแน่นอันนี้ เขียนว่าหนักแน่น dark สีเหมือนกาแฟเหมือนโคล่าเนาะเหมือนโคล่าเลยจัดไป โอ้โหครับ เข้มมากเหมือนมีกาแฟเนาะเหมือนผสมกาแฟเลย ใช่ไหม มันเหมือนผสมกาแฟ นะ เหมือนกาแฟผสมอยู่ยอด ต่อไปครับ เบียร์สวรรค์ อันนี้น่ามาจากเขต
เบียร์สวรรค์
เบียร์สวรรค์
<laughs> สวรรค์อ๋อ
นี่มาจากแขนสุวรรณเขตน่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าผมผิดขออภัยด้วยนะครับมาชิมกันเบียร์สวรรค์เป็นไงบ้าง เบียร์สวรรค์ จะไป เบียร์สวรรค์ ชิมพอครับชิมพอกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวเมา ครับเบียร์สวรรค์ มันแปลกๆมันไม่
อืมกลิ่นมัน
เนาะ
อืม
มันขมๆมันดูแบบ จืดๆชืดๆยังไงไม่รู้ครับแต่บางคนก็อาจจะชอบก็ได้ ไปดีเลยเบียร์สวรรค์ อีกหนึ่งนั่นคือ
ไม่รู้สึก
เบียร์น้ำซองอันนี้เขาบอกว่าไฮเนเก้นเป็นคนทำให้นี่ตัวใหม่เบียร์น้ำซองเบียร์น้ำซองอันนี้
น้ำซองเหรอ
น้ำซองโดยทำโดยบริษัทไฮเนเก้นอันนี้ ไฮเนเก้น จัดไป ลุย เบียร์น้ำซอง
กินนะ แม่บ่รู้สึกบ่ค่อยแตกต่าง แต่ว่าลิ้นแม่บ่ถึงเบียร์
มันมีกลิ่นอายของไฮเนเก้นอยู่อะ
เราก็บ่รู้เหมือนกันว่า
เพราะว่าเป็นไฮเนเก้นเป็นคนทำ
มันต่างกันยังไง
ตัวนี้ครับเบียร์น้ำซอง
เพราะว่าเล่นมัน
เบียร์น้ำซอง ต่อไปครับ
ราคาเป็นไงครับตัวนี้
ราคานี้อยู่ประมาณ
เราจะเข้ามา
20 ซาวกีบ20 หมื่น
20 หมื่น
20 หมื่นกีบ
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่
คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละ20 บาท
โอ้โห
เบียร์ต่อไปครับเอาลืมบอกเบียร์ล้านช้างล้านสร้างล้านซ้างลาวบะมีซอโซ่เนาะไอ้บะมีชอช้างก็เป็นล้านสร้าง ครับเบียร์ล้านช้างครับจัดไปครับ ป๊าบ มา ไปเลยครับพี่อ้น เบียร์ล้านช้าง อู้นี่แบบ ออกเข้มๆจืดๆยังไง คล้ายๆมันเบาๆเนาะมันเบามากเลยนะ
มัน
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์
แบบ เบาๆมากเลย เบียร์ร้านช้างครับเบาๆนุ่มๆใครชอบก็จัดไป ต่อไป เป็นเบียร์คลาสสิกครับที่ลาว
หรือเปล่าครับในลาวเนี่ย
มีเยอะที่สุดแล้วนี่มีลาวสุดในลาวแล้วหาง่ายมากอันนี้เจอที่ไหนก็เจอ
5%เท่ากัน
อืม
ไม่ได้พูดแต่เราจะพูดเนาะเนาะ
ต่อไป
ไม่ใช่
ที่ลาวนี่มีเบียร์ให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ
มันเยอะกว่าบ้านเรา <laughs> โอ้โหดูดินี่ก็เต็มโต๊ะแล้วจัดไปเอาชิมนะครับ เบียร์ลาวที่มีจำหน่ายเยอะที่สุด นุ่มอ่ะอันนี้เข้มกว่าเนาะ เข้มขึ้นมาหน่อยเข้มกว่ามากับตัวนี้ ต่อไปครับ เข้มนะต่อไปเป็น เขาเรียกว่าน่าจะเป็นประมาณว่าไวน์ผลไม้เนาะ เขาเรียกว่าสเบอร์บี้สเบอร์บี้นี่ก็ผลิตที่ลาวเหมือนกัน มี3รสมีรส
บ่มีลูกเรา
แอปเปิล
สองคนเลย
แล้วก็ รสแบล็คเบอร์รี่แล้วนี่รสอะไรรสแตงโมจัดไปครับลองชิมครับแต่ละรสเป็นไงบ้าง นี่รสแรกเรารส watermelon ไอ้ watermelon รสแตงโม แตงโมแตงโม
โอ้
อร่อยว่ะ
อันนี้สาวๆน่าจะชอบ
อันนี้ สาวๆน่าชอบ จัดไปจัดไป
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
ต่อไปแอปเปิลสตรอเบอรี่แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล
4.5%
สตรอเบอรี่แอปเปิล หอม
อืมอันนี้หอมหอมแอปเปิล
หอม แอปเปิลหอมมาก รสนี้ใช้ได้
กินแอปเปิลเขียวแหละ
แอปเปิลเขียวใช้ได้ใช้ได้
อร่อยอันนี้ก็อร่อย
ต่อไปเป็นซูเปอร์บี้แบล็คเบอร์รี่ จัดไปครับแบล็คเบอร์รี่ ครับ พี่พลบอกไม่ไหวครับ <laughs> เมายังครับพี่ยังไม่เมานะครับ
แอปเปิลเขียว
จัดไป
อืด
แบล็คเบอร์รี่เอ้ยบลูเบอร์รี่อ่านว่าเอาเมาแล้วผมละ แบล็คเบอร์รี่ ซูเปอร์บี้แบล็คเบอร์รี่ครับ
เบอร์รี่สีดำนะ
เบอร์รี่สีดำ
4.5% volume โอเคค่ะ
โอ้หวานหอมอร่อยอ่ะ
อืมอันนี้เหมือนน้ำองุ่นอะ
น้ำองุ่น
แต่รสอะไรนะ
ก็ ลองหมดแล้วครับ
เบอร์รี่เบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่
เบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ ก็
รสสามอัน
ลองหมด <laughs> รสชาติละชอบมากที่ไหนสุดครับพี่อ้นที่ชอบ
นี่ครับ
ไออันไหนครับ
IPA
IPA ครับ
IPA พี่อ้นชอบ IPA
สำหรับคอเบียร์นะครับต้อง IPA เลย
หอมเนาะมันหอมนุ่ม
เหมือนใช่
อย่างเขาบอกจริงว่ามันเป็น
มันมีเอกลักษณ์ที่สุดแล้ว
limited edition
ใช่มันมีเอกลักษณ์ที่สุดแล้ว
แต่ผมชอบที่สุดนี่ผมชอบตัวนี้นะครับตัวพรีเมียมเลยเบียร์โกนี่ในใจผมนี่ชอบตัวนี้มาก ก็ใครรักใครชอบอะไรก็หา ไปเที่ยวลาวก็อย่าลืมหาดื่มกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอว่าสวัสดีก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเมาต่อกัน
ครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ